สวัสดีครับ ผมสินทบอินทรัตน์นายก องค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้ามหาดใหญ่สงขลานะครับ วันนี้ผมอยู่ในบรรยากาศหลาดนัดสร้างสุขของอบตท่าข้าม หลาดนัดสร้างสุขของอบตเนี่ยเราจะจัดเดือนละหนึ่งครั้ง โดยเอาวันศุกร์แรกของทุกเดือนนะครับ อย่างเดือนนี้ตรงกับมีนาคมตรงกับวันที่หนึ่งพอดีเลยครับ และเดือนหน้าศุกร์แรกของเดือนตรงกับวันที่ห้าเมษายนครับ ก็ถือว่าทุกๆเดือนเรามีหลาดนัดสร้างสุขเดือนละหนึ่งครั้ง ก็มาจับจ่ายซื้อของนะครับ ก็เป็นความหลากหลายตั้งแต่ผักนะครับ อาจจะบางครั้งอาจจะผักเราจะเน้นผักอินทรีย์นะครับหลาดสร้างสุขในเป็นหลาดแนวสีเขียว คือผักจะพยายามที่จะบอกพ่อค้าแม่ค้าว่าผักที่ปลอดสารนะครับแต่ทั้งนี้หลายคนก็เป็นผักปลอดภัย ก็พยายามที่จะให้มาขายที่นี่นะครับ โดยเราไม่ได้คิดไม่คิดค่าอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็ถือว่านอกจากนี้เราก็มีมีรายการออกกำลังกายเด็กๆมาแสดงตามจังหวะเวลาแล้วแต่นะครับ ทุกตลาดนัดเนี่ยเราจะมีการแสดงไปด้วย มีการออกกำลังกายไปด้วย ก็ถือว่าเชิญพี่น้องประชาชนมาร่วมหลาดนัดสร้างสุขของอบตท่าข้ามนะครับ ทุกศุกร์นะครับศุกร์แรกของทุกเดือนนะครับ เจอที่ลานที่จอดรถสำนักงานอบตท่าข้ามครับ ขอบคุณมากครับ